สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา Unbox Nintendo Switch 2 นะครับ จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนะครับก็คือ Nintendo Switch 2 นะครับซึ่งตัวเครื่องตัวนี้เนี่ย เป็นเครื่องที่มาพร้อมกับ Mario Kart นะครับแล้วก็ผมเองก็ซื้อตลับเกมเองด้วยนะครับ1เกมนะครับคือ Loot Factory ภาคใหม่นะครับแล้วก็มีกระเป๋านะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องหิ้วนะครับซึ่ง ผมก็ได้มาจากร้านนะครับ iSquare Soft Game นะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเป็นร้านที่น่ารักมากๆนะครับส่วนข้างในตัวเครื่องจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับว่า ตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับซึ่ง เรียกได้ว่ากล่องค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็เป็นสีแดงล้วนนะครับเหมือนตอนที่เป็น Nintendo Switch OLED เลยนะครับคล้ายๆกันนะครับ กล่องใหญ่นะครับ นี่นะครับก็ มีจอยคอนนะครับให้2ตัวนะครับซึ่งก็ทางร้านเนี่ยก็ได้ใส่เรียกว่าเป็นตัวอนาล็อกนะครับเป็นลายมาริโอมาให้นะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวเครื่องนะครับแล้วก็ตัวจอนะครับ แล้วก็ มีตัว grip ให้นะครับนะฮะซึ่งตัว grip เนี่ยก็จะ ใช้งานโดยการใช้จอยคอนเนี่ยเสียบเข้าด้านข้างเหมือนกันนะครับซึ่งก็ไม่เหมือนการเสียบด้านบนด้านล่างเหมือนสวิตช์1แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสายอ๋อน่าจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับคุณผู้ชม นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันซึ่งเป็นอะแดปเตอร์ที่แยกสายมาให้นะครับ ซึ่งจุดนี้ดีนะครับ เพราะว่าไม่ได้ติดกันเลยนะครับแบบตอนสวิตช์1แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว dock นะครับ คุณผู้ชม ตัว dock เนี่ยผมชอบมากนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ถ้าสังเกตเห็นว่าข้างใต้เนี่ยก็จะเป็น ช่องเรียกได้ว่าระบายความร้อนนะครับเห็นไหมฮะแล้วก็แน่นอนครับว่าเราไม่สามารถใส่สวิตช์1นะครับตัวเครื่องสวิตช์1ได้นะครับ ตรงนี้ก็ เป็น อ๋อนี่ไงฮะคุณผู้ชมเป็นช่องเสียบ USB นะครับ2ช่องนะฮะ ก็ นี่ฮะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นAC adapter นะครับแล้วก็ HDMI นะครับ นี่ช่องใส่ HDMI ช่องใส่ AC adapter นะครับ เข้าทางไหนนะฮะทางนี้ เริ่มมึนๆต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าได้เครื่องมาแล้วก็ unbox เลยนะครับ ไว้มีโอกาสก็จะมารีวิวเกมของ Nintendo Switch 2 ให้ดูนะครับ ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ก็จะมา unbox เพียวๆให้ดูเลยแล้วกันนะครับ หลายๆคนอยากรู้แล้วใช่ไหมฮะว่าNintendo Switch 2 เนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าเวลาต่อจอยคอนเนี่ยมันดูเท่นะฮะเพราะว่ามันเข้าทางด้านข้างนะครับคุณผู้ชม ครับต้องขออธิบายจอนิดนึงนะครับเพราะว่าจอเนี่ย หรือว่ามันคือตัวเครื่องดีๆนี่เองนะฮะ ทางร้านเนี่ยได้ใส่ฟิล์มมาให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะคุณผู้ชมนี่ก็ใส่ทางด้านข้างได้เลยฮะมันจะดูดเข้าเลยคุณผู้ชม นะมันจะดูดเข้าได้เลยนะฮะนี่ นะฮะ แล้วก็แน่นอนฮะเวลาออกก็ นี่ฮะดึงด้านหลังนะฮะ แล้วเข้าก็โดนดูดเข้าไปแบบนี้เลยนะฮะ นะฮะแล้วก็แน่นอนฮะช่องใส่ตลับเกมก็จะอยู่ด้านบนนะฮะตรงนี้ ฮะ แล้วก็ ด้านล่างนี่ก็จะเป็น ช่องที่เสียบชาร์จนะครับ นะฮะเดี๋ยวลองเปิดนิดนึง เราเปิดเครื่องนิดนึงนะฮะ พาดำพาดำพาดำ นี่ Nintendo Switch 2 นะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็น่าจะเป็นเลือกภาษานะครับก็ภาษามีภาษาอังกฤษนะครับมีภาษาญี่ปุ่น นะครับ มีภาษาเกาหลีอะไรก็ว่าไปนะฮะก็เดี๋ยวก็คงจะต้อง ผมเนี่ยอาจจะต้อง sign in หรือว่า log in โดยใช้ ID เก่านะครับของตัว Nintendo Switch 1 นะครับ ให้คุณผู้ชมดูนะครับ แล้วก็แน่นอนฮะเวลาเสียบ dock นะครับคุณผู้ชม ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน และแน่นอนนะครับคุณผู้ชมตัว Joy-Con เนี่ยมันก็เข้ากับ grip ด้านข้างเหมือนกันนะฮะให้คุณผู้ชม ดูนิดนึง นี่ฮะคุณผู้ชมนี่มันจะเข้าด้านข้างแล้วก็ดูดไปเลยเห็นไหมฮะมันเท่มาก ฮะไม่ต้องเสียบขึ้นด้านบนแล้วนะฮะ เวลาดึงออกก็นี่ฮะดึงข้างๆได้เลย เนี่ยมันเท่ตรงนี้เลยนะฮะ เนี่ยมันดูดเข้าได้เลยนะคุณผู้ชม แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ ตัวตลับเกมนะครับต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า ถ้าคุณผู้ชมจะซื้อ Nintendo Switch 2 เนี่ยมันจะมีตลับเกมอยู่หลายแบบนะครับก็คือเป็นตลับเกมที่มีตลับอยู่ข้างในนะครับกับตลับเกมที่ มีโค้ดมาให้นะครับ ซึ่งก็ต้องศึกษากันให้ดีๆนะครับคุณผู้ชมส่วนตลับที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นRune Factory ภาคใหม่นะครับซึ่งมีตลับข้างในนะครับ นี่เห็นไหมครับคุณผู้ชม ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็กล่องมันสวยขึ้นนะฮะเห็นไหมฮะมันจะมีความเป็นแบบกล่องสีแดงสวยนะครับแล้วก็มีโลโก้ Nintendo Switch 2 อยู่ตรงนี้ ครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ Nintendo Switch 2 นะครับก็วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ คลิปหน้าหรือว่ามีโอกาสหน้าหรือว่ามีเกมอะไรของ Nintendo Switch 2 นะครับก็อาจจะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ